สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้เราจะย้ายบ้านให้พริกตุ้มของคุณจริยาสักหน่อยหนึ่ง แล้วเราก็จะเอาเม็ด พริกตุ้มมาเพาะต่อเลย ขยายพันธุ์ต่อ อุ้ยตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นนี่ไม่ใช่อะไรแต่รอดไม่รอดไม่รู้ อันนี้เป็น ยอดอ่อนยอดยี่หร่าที่เราเอามาปักชำไว้นะ ตอนนั้นเราทำคลิปไว้แล้วเราก็เด็ดๆไปทำให้ดูเป็นตัวอย่างใช่ป่ะ นะ ประมาณ2 อาทิตย์ได้มั้ง เว้ยเห็นป่ะมีรากแล้ว เห็นป่ะ เนี่ยติดรากแล้ว ยอดยี่หร่ายอด โหระพายอดกะเพรายอดอ่อนๆพวกนี้ปักติดง่ายนะ พืชผักที่เป็นยอดๆเนี่ย ปักติดง่ายดี มีรากเลยเห็นป่ะ สวยงาม มาย้ายบ้านกันนะจ๊ะคุณจริยา <laughs> คุณจริยาให้มา พริกกะเหรี่ยงก็เริ่มแล้วเริ่มมีติดดอกแล้วฟิงฟิงช่วยแม่หน่อยแล้ว แป๊บหนึ่ง มา นี่เราก็ไปเตรียมแล้วย้ายบ้านหลังใหญ่ อ่ะใหญ่ป่ะ ใครจะมีดินหรือจะหมักอะไรก็แล้วแต่ถ้าจะเป็นแกลบดำแกลบขาวแกลบดิบก็หมักให้มันได้ที่สักประมาณเดือนหนึ่งอ่ะกำลังดีใส่ปุ๋ยคอกไปด้วยอย่างละส่วน แล้วแต่ นะจ๊ะ แล้วแต่คือมีหลายคนที่แบบว่า หมักทำดินมงดินหมักเก็บไว้ ประมาณสักเดือนหนึ่งอ่ะจะดี จะหมักใส่เศษอาหารหรืออะไรก็ได้ ของเราก็หมักนู่นหมักนี่ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้หมักเท่าไหร่แต่เราก็หมักไว้เป็นกองแล้วเหมือนกัน <laughs> เอาละนะ อุ้ย มา ขุดกันเลย อุ้ย แล้วกันนะ ดินในนี้แน่น อุ้ยรากลึกด้วย อุ้ยนี่ ย้ายบ้านย้ายบ้าน นี่อะไร มันรังมดไหม มดจริงๆด้วย เห็นป่ะ เนี่ยมีมด อันตรายมากเลยเดี๋ยวก่อน เคาะก่อน ไม่น่าไม่ค่อยจะโต มีมดมาทำรังนี่เอง โอ้มีหน้าเราไม่ค่อยจะโต ฉี่มดนี่แหละมันทำให้เป็นกรด อู้ตายตายตายละ นี่มดมีมดมาทำรัง เห็นไหมซูมสิไม่ซูม ไม่ซูมเลย จับมดกดน้ำก่อนดีมะ เดี๋ยวกัน เดี๋ยวมา ล้างเลยแล้วกัน ไปล้างมาละ ดูสิ โหรากแข็งแรงด้วย เราก็ว่าเอ๊ะทำไมเขาดูแคะแกรนนะ เจอละ มดมาทำรังนี่เอง เอาย้ายบ้าน เดี๋ยวจะดูแลอย่างดีนะจ๊ะ ย้ายบ้านแล้ว เดี๋ยวจะดูแลอย่างดี ก่อนอื่นนะขออนุญาต เด็ดเม็ดมาเพาะก่อน นี่ ขอเด็ดเม็ดมาเพาะก่อนนะ พริกตุ้มเห็นไหม ทำไมมันดูมัวๆไงฮะ ทำไมมันดูมัวๆเอาใหม่ มันก็ได้เท่านี้ หรือไงที่ตาเราไม่ดี แกะนะแกะนะ นี่ อุ้ย ว้า ได้หลายเม็ด คลิปนี้แย่มากเลยนะ แต่ทำไปแล้วอะ แกะพริกไปแล้วอะ นี่ เอาละ ไม่ซูมนะ เธอ โรยไว้ตรงนี้แหละ ขอสักเม็ดนึง ขอขึ้นสักต้นสองต้นนะจ๊ะ อันนี้แกะได้ละ อุ้ยโอ้ยจะกระเด็นไปไหนโอ้ยตายแล้ว ของดีของดี ไม่ได้เลย อุ้ย ขอให้ขึ้นสักต้นสองต้นสามต้น นี่ ได้หลายเม็ดอยู่อุ้ยทำไมกล้องเป็นอย่างนี้เนี่ย เอาแหละ ขอให้ขึ้นสักต้นสองต้น ก็โอเคแล้ว นะ นี่ ปลูกนี้นี่แหละ หากฝันว่าฉันและเธอ และเมื่อความรักร่วมกัน ทุกทุกวันแสนสุขฟิงเอ้ยดูหางฟิง ฟิงเดี๋ยวมันจะเลอะเทอะนะ เรียบร้อย ทีนี้ก็รอดูการเจริญเติบโตของ พริกตุ้มนะจ๊ะทุกคน ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะ ทุกช่องให้ความรู้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นช่องแม่บีปลูกผัก ช่องพี่พาสวนผักหน้าร้านเกษตรอินทรีย์ชีวีสุขใจน้องเจี๊ยบทัชชาคนรักเกษตรเกษตรพาเพลินคุณต้นเกษตรชาแนลไปหาซื้อแหนแดงกับคุณต้นนะ เพราะตอนนี้เราขยายแหนแดงคุณต้นไว้เยอะแล้วเดี๋ยวค่อยโชว์ แล้วก็ น้องโทนี่เกษตรรักปลูกนะจ๊ะ ย่าจ๋าพาปลูกนี่ปลูกผักเก่ง สวนผักหลังบ้านตรีพงษ์นี่คลิปยาวใครชอบดูอะไรที่มันยาวๆเพลินๆชมสวนนะไปดู ช่องของน้องนา แล้วก็น้องโอนใจรักเกษตรนี่เป็นเด็กยุคใหม่ที่ สมควรที่จะ ไปดูช่องน้องโอนใจรักเกษตรนะเด็กรุ่นใหม่นะถ้าฟังป้าอยู่ตอนนี้ <laughs> นะไปดูช่องน้องโอนใจรักเกษตรนะ เด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยเก่งทั้งนั้นเลย แล้วก็ ช่อง เดี๋ยวก่อนมีหลายช่องมากเลย ช่องน้องต้อมเกษตรต้อมเกษตรกรขี้เกียจ 4.0 ช่องเดโชสุขอิน แล้วก็เกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นนี่ของน้องหนวดนะจ๊ะ สนใจติดต่อซื้อบอนสีไม้ด่างไปที่ช่องน้องหนวดนะเดโชสุขอิน แล้วก็ เมลดีสวนผักหน้าร้านศิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นเอ้ยเมลดีปลูกผักบนดาดฟ้า <laughs> พูดผิด ขอโทษทีนะจ๊ะน้องเมย์ แล้วก็ มีนาชาแนลอันนี้ก็ใช่น้องมีนาชาแนล ที่ ถ้าสังเกตดีๆจะมีคำว่าปลูกมีคำว่าผักมีคำว่าสวนมีคำว่าไร่มีคำว่าฟาร์มอ่ะ คุณหน่อยบ้านไร่วังพยอมนี่หญิงเหล็กหญิงแกร่งแห่งบ้านไร่วังพยอม คุณหน่อยก็ขายต้นไม้ด้วยไปติดต่อซื้อขายได้นะจ๊ะทุกคน แล้วก็ก้าวทีละก้าวเกษตรอินทรีย์นี่น้องเอ เป็นน้องใหม่แห่งวงการ เก่ง คือหลายคนปลูกมานานแล้วล่ะใช่ไหมปลูกผักปลูกอะไรมานานแล้ว เพิ่งจะมาทำช่องหลายคนปลูกมานานมากเลย ช่องเล็กช่องใหญ่นี้ให้ความรู้หมดอะทุกช่อง ช่องน้องตั้มฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์โอ้น้ำหมักปลาน้องตั้มนี่เราได้มา ได้เศษปลามาแล้วเราก็เอามาหมักต่อแล้วตอนนี้เราจะขยายต่อไปเรื่อยๆจบจนชีวาจะหาไม่ <laughs> เพราะน้องตั้มก็จะอยู่กับพี่ ตราบจนพี่เฒ่าชรา ทำอะไรไม่ไหวจริงๆแล้วก็ช่อง บ้านสวนลานดิน ก็ใช่บ้านสวนลานดินลงคลิปบ่อยๆนะจ๊ะห่างหายการทำคลิปไปพอดีบ้านสวนลานดินเขาติดงานศพ ตอนนั้นช่วงนั้น งานศพแม่เนาะถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ใครอีก เอาเป็นว่า บ้านน้อย บ้านสวนชวนปลูกบ้านสวนชวนปลูกน้องแตนสวนน้อยร้อยเรื่องปลูกน้องอิ๋ว น้องอิ๋วนี่ปลูกผักเก่ง พวกเราที่เอ่ยมานี่เกษตรอินทรีย์ทั้งนั้นนะ จริงๆเป็นเกษตรอินทรีย์ที่ใช้ปุ๋ย หมักสารพัดปุ๋ย นั่น มีปัญหาด้วยกล้องจริงๆ พอดีใช้เครื่องนี้ไง ใช้อีกเครื่องนึงถ่ายเนี่ย ดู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  ดูเห็นป่ะ ไม่ได้ปรับกล้อง ไม่เป็นไร ดูแลสุขภาพด้วยนะทุกคนนะ ไปละหงุดหงิดกล้อง